ทานอะไรช่วยฝ้าฮอร์โมน JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย ถ้าเรารู้แล้วว่าฝ้าเนี่ยมันเกิดมาจากฮอร์โมนนะคะ สิ่งที่เราควรจะรับประทานก็คือการที่เราเป็นสารสำคัญที่เกี่ยวกับช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการปรับฮอร์โมนนะคะ ถ้าพูดถึงการเป็นสารสกัดที่มีเหมือนวิจัยเยอะๆอะค่ะ ก็จะเป็นสารสกัดจากตังกุยเนาะ แล้วก็จะมีพวกกาวเครือแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมี สารสกัดจากถั่วเหลืองแบบนี้ค่ะ อันเนี้ยก็สามารถช่วยในเรื่องเกี่ยวกับดูแลเรื่องฮอร์โมนของเรา แล้วก็ต้องจะทำให้ฝ้าเนี่ยมันดีขึ้นได้ แต่สำคัญเลยอย่าลืมนะคะ เรื่องฝ้าเนี่ยจะต้องคู่กับการรอเสมอ เพราะกว่าผิวเนี่ยมันจะผลัดออกไป อันใหม่เนี่ยมันจะออกมาแทนอันเก่าอะค่ะ มันต้องใช้ระยะเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเรามีฝ้าจากฮอร์โมนชัดเจนนะคะ เราอาจจะทานพวกนี้ร่วมด้วยไปก่อน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องลองปรึกษากันเข้ามาอีกทีว่า เอ้ย มันเกิดจากอะไรแน่ๆ มันใช่ฮอร์โมนจริงหรือเปล่า มันเกิดจากสาเหตุไหนนะคะ แล้วเราค่อยๆมาแก้กันอีกที จริงๆก็มีคนส่งข้อความกันเข้ามาถามเยอะเหมือนกันนะคะ เรื่องพวกนี้ก็สามารถถามกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ติดใจเรื่องอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ เผื่อว่าจะเอามาทำคลิปดีๆแบบนี้ให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามช่อง JaJah PharmaTalk เอาไว้นะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ